สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่จะเป็นกล้วยไม้สกุลช้างนะคะ เป็นพันธุ์ใหม่ค่ะ ตอนนี้ดอกบานแล้วสวยงามมาก เมื่อกลางเดือนที่แล้วนะคะ ที่แม่จิ๋มทำลงไปเนาะมันยังเป็นดอกตูมอยู่เลยตอนนี้บานแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะแม่จิ๋มจะพาคุณผู้ชมมาทำเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคุณผู้ชมที่ มีกล้วยไม้ แต่ว่าไม่แตกหน่อค่ะ นี่วันนี้เรามาทำพร้อมกันเลยนะคะ ประมาณเดือนกว่าๆนะคะ ก็แตกหน่อให้เราได้ต้นใหม่กันแล้วจ้า อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีถ่านค่ะ ถ่านจะใช้เป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ ถ้าก้อนใหญ่มากนะคะ ก็ทุบให้มันเล็กลงกว่านี้สักครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ในถ่านเขาจะมีรูพุนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ถ้าเราใช้ไปผสมดินเนาะผสมดินปลูกอะค่ะ ก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ เป็นการปรับดินได้ดีมากๆ และถ้าเรานำมาเป็นเครื่องปลูกกล้วยไม้นะคะ ก็จะทำให้รากของกล้วยไม้เนี่ยค่ะ ขยายตัวได้ดี เร่งการแตกหน่อ แตกต้นใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แถมยังป้องกันพวกหนอนแมลงได้อีก เพราะว่าในนี้เขาจะมีคาร์บอนค่ะ มีสารคาร์บอนอยู่ในนี้นะคะ ไล่มดไล่แมลงไล่หนอนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็จะมีกาบมะพร้าวนะคะ กาบมะพร้าวแม่จิ๋มจะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับค่ะ เป็นเครื่องปลูกนะคะ ส่วนกระถางวันนี้แม่จิ๋มจะใช้แบบธรรมชาติ นั่นก็คือเป็นลูกมะพร้าวแก่นะคะนี่ ไปหาซื้อได้ค่ะสำเร็จรูปตามร้านขายต้นไม้ตอนนี้แบบเยอะมาก ลูกละ20 บาทนะคะ ปลูกได้ดีมากๆเลย โดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องปลูกเยอะ มาเลยค่ะ ใครนะคะที่ มีกล้วยไม้แล้วไม่แตกหน่อ สักทีนะคะ มาทำพร้อมกับแม่จิ๋มเลย เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกคุณผู้ชมก็ นำถ่านเป็นก้อนเนี่ยค่ะลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวสับ ตามด้วยถ่านอีกชั้นหนึ่งค่ะ นำรากกล้วยไม้เกาะตรงถ่านด้านบนเลยค่ะ หลังจากนั้นก็นำถ่านเนี่ยค่ะทับลงไป ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ กาบมะพร้าวโรยด้านบนอีกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเรารดน้ำลงไปเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆยุบลงไปนะคะชมก็พอได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็รดน้ำทุกวันค่ะ เช้าเย็น ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็รดเฉพาะช่วงเช้าค่ะ ไม่ต้องรดช่วงเย็นแล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดเชื้อราได้นะคะ การเปลี่ยนเครื่องปลูกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกหน่อมาใหม่เร็วๆค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ คุณผู้ชมจะ นำไปตั้งหรือว่าแขวนก็ได้นะคะ แม่จิ๋มจะใช้แบบแขวนค่ะ ก็จะมีลวดแบบนี้นะคะ นี่แม่จิ๋มซื้อมา5 บาท เขาทำมาเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมี ทำช่องไว้ให้เรียบร้อยนะคะเนี่ย เสียบลงไปเลย ระวังนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นเคล็ดลับเลยสำหรับการ ปลูก กล้วยไม้ใหม่ๆนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปแขวนหรือว่าไปตั้งนะคะ ใช้ นี่ผสมน้ำนะคะ แช่ไว้ก่อนค่ะ ประมาณ 5 นาทีค่ะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ สูตรฮอร์โมนไข่แม่จิ๋มจะวางไว้ใต้ลิงก์นะคะ บอกคร่าวๆก่อนก็จะมีไข่2ฟองนะคะ มีนมเปรี้ยวแล้วก็มีน้ำตาลค่ะหมักไว้นะคะ ประมาณ อันนี้แม่จิ๋มก็เกินเดือนหนึ่งแล้วแหละ ใช้ประโยชน์ได้ตลอดเลยนะคะ แต่ประมาณ 3 วัน 7 วันก็ใช้ได้เลยค่ะ ก่อนจะใช้เราก็เขย่าขวดก่อนนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ คุณผู้ชมก็หาภาชนะนะคะ เป็นถัง หรือว่ากระมังก็ได้นะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เติมฮอร์โมนไข่ลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณ2ฝา แม่จิ๋มก็ลองแล้วก็คือ1ช้อนโต๊ะนั่นแหละนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกล้วยไม้ที่เราเปลี่ยนเครื่องปลูกเมื่อสักครู่ค่ะ ลงไปแช่กดลงไปเลย ประมาณ1นาทีหรือ2นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็ แช่ไว้อย่างนี้ละค่ะ ประมาณ5นาทีนะคะถ่านนะคะเขาก็จะอุ้มน้ำ ทำให้รากของกล้วยไม้ค่ะติดเร็ว หลังจากได้แล้วเราก็นำไปแขวนในที่แดดรำไรเลยค่ะ ก็แขวนไว้อย่างนี้แหละนะคะ ให้โดนแดดบ้างนะคะ ประมาณ 50% นะคะ แดดรำไรค่ะ ถ้าไม่เจอแดดเขาก็ไม่ออกดอกไม่แตกหน่อนะคะ แล้วก็ถ้าโดนแดดจัดๆเขาก็ไม่ออกดอกเช่นกันค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่จิ๋มจะพาไปดูที่แม่จิ๋ม ทำไว้แล้วนะคะ ประมาณเดือนหนึ่ง ตอนนี้เริ่มแตกได้ต้นใหม่แล้วค่ะ และนี่จะเป็นที่แม่จิ๋มได้เปลี่ยนเครื่องปลูกนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ตอนนี้ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ย ได้มา2ต้นนะคะนี่ กำลังเขียวงามเลยค่ะ แล้วก็รากเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมดูสิคะเนี่ยเหมือนจะมีอีก นะคะ เขียวๆเนี่ย เริ่มโผล่งอกออกมาแล้วค่ะเนี่ย รากเขาก็จะเป็นแบบขาวๆเขียวๆเห็นไหมคะเติบโตได้ดีเลยค่ะ ผลของการที่เราเปลี่ยนเครื่องปลูกนั่นเองนะคะ คือกระถางเขาก็จะเป็น มะพร้าวนะคะ ก็มีความชื้นอยู่แล้ว แล้วก็ใส่ถ่านลงไปค่ะ ก็เลยเห็นผลเร็วมากๆนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำวิธีนี้ไปทำกันดูค่ะ คุณผู้ชมมี ลูกมะพร้าวนะคะ แก่ๆเนี่ยค่ะ สามารถมาตัดทำแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นกระถางต้นไม้จะปลูกอะไรก็งามค่ะ จะตั้งกับพื้นนะคะ หรือว่าจะเป็นที่แขวนแบบนี้นะคะ แขวนตามมุมต่างๆของบ้านตามต้นไม้สวยงามไปอีกแบบนึงเป็นแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็กระถางนี้แม่จิ๋มเพิ่งลงไปค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าเขาจะแตกหน่อแทงหน่อต้นใหม่มาให้แม่จิ๋มไหมนะคะ เป็นการทำง่ายๆค่ะ คุณผู้ชมก็ลองทำกันดูนะคะ ถ้าไม่มีก็หาซื้อตามร้านขายต้นไม้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาทำขายสำเร็จง่ายมากเลยนะคะนี่ ลูกละ20 บาทนะคะ การเปลี่ยนเครื่องปลูกกล้วยไม้ก็มีผลต่อการแตกหน่อแตก ต้นใหม่ให้เรานะคะ คุณผู้ชมก็ขยันรดน้ำนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นค่ะ ไม่นานค่ะ ประมาณเดือนกว่าๆเราก็จะได้ ต้นใหม่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ มีหลายต้นค่ะที่แม่จิ๋มทำไปแล้วก็ได้ผลดีค่ะ จากคลิปครั้งที่แล้วเนาะแม่จิ๋มฟื้นฟูที่แบบว่า เขาไม่มีใบไม่มีอะไรเลยมีแต่ต้น แบบนี้ค่ะ ยังฟื้นฟูได้เลยนะคะ แต่อันนั้นใช้เวลานานมาก แต่สำหรับการแทงหน่อมาใหม่เนี่ยมันจะเร็วเร็วกว่านะคะ ก็ลองทำกันดูค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ